กูได้แว้นมอไซค์ไปหาได้รู้จักมึงมาลงบ้านกูเดี๋ยวเอามอไซค์กูไปต่อยหน่อยเพราะมันต้องเข้าซอย มาแล้วกูพาแว้นเลยแป๊บเดียวถึง ไอ้ห่าเฮ้ยกูจะชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านเท่าไหร่เหี้ยสองลงไม่น่างกเลย ขอขอ ขอ ขอเฮ้ยพวกอะไรมีเพลงเหรอ ขอเมจิกหัวโตหน่อย เมจิกหัวโตมีปะ ไม่มี เดินพิมพ์ละสายหน่อยเดี๋ยวกูถ่ายให้พิมพ์ละสาย ถ่ายนะครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เซฟครับ ไอ้เซฟครับ เรียนดิ เดี๋ยวเออ ถ่ายกูด้วยกูด้วย เออ นี่คือนิว
ไปตังกูเป็นสิว
ยังพร้อมยัง
สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องสังคม วันนี้เรามาอำลาอาจารย์ปริญญา เป็นก้าวสุดท้ายแล้วตั้งใจร้องเพลงด้วย
ไม่เต็มกล้องแล้ว
ไม่ไม่ไม่เราถ่าย gob gab
ไม่มีจ้า
อ้าวประโยค
ชิปบ๊ายบายนะชิปบ๊ายบายบ๊ายบาย
นะครับตองตองอะไรอยู่ไหนอ่ะออกมาก่อนเร็ว ตองอะไรอยู่ไหนอ่ะ นะครับตองก็ฟัง ตองก็เป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับก็ก็ต้องแบบว่าขอโทษคุณครูด้วยที่แบบว่าเคย ไม่ตั้งใจเรียนหรือว่าไม่ไม่แบบว่าไม่ค่อยส่งงานอะไรอย่างนี้ครับก็แบบว่าอาจจะมีแบบว่าบ่นบ้างเล็กๆน้อยๆพวกเราก็ต้องขอโทษมาแบบว่า เคยบอกว่าเคยแบบว่าบ่นครูต่อหน้าก็ตามลับหลังก็ตามพวกเราก็ต้องขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ หนึ่งปีที่ผ่านมาที่เราอยู่ด้วยกันนะหนึ่งปีที่ผ่านมาถึงแม้เราจะเคยเจอกันบ้างตอนมสองครูจำได้ว่าห้องเราเนี่ยครูเคยสอนตอนมสองมาประมาณครั้งหรือสองครั้งนี่แหละใช่ไหม ก็ ตอนนั้นตอนอยู่มสองเลยว่าห้องเราเนี่ยซนมาก แต่พอขึ้นมามสามไม่รู้ว่าอะไรมันเปลี่ยนให้เราเนี่ย คืออย่างเนี่ยครูจำคนนั้นได้ชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ตาโตโตอ่ะตาโตโตเนี่ย ตอนอยู่มสองซนที่สุดเดินทั้งห้องแต่พอมามันอยู่มสามเรียบร้อยขึ้นมากนะโตขึ้นอ่ะหนึ่งปีที่ผ่านมาครูบอกตรงๆเลยว่าห้องเราเนี่ยนะ ห้องเราเนี่ย มีหัวหน้าห้องที่ดีที่ดูแลลูกน้องได้ จริงอันนี้พูดจริงๆ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆในห้องจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างแต่ว่าความว่าไอ้ภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงแต่เพื่อนในห้องก็ขอชมเชยที่ ก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบโรงเรียนได้เป็นอย่างดีในบางครั้ง อาฟังเทอมแรกเทอมแรกนะที่ครูได้สอนพวกเรา ก็รู้สึกว่าห้องเราจะโซนจริง นะแล้วก็ไม่ได้ฟังตอนที่ครูพูดตอนที่ครูสอน แต่ด้วยความที่ใจที่ครูรักนักเรียนและใจที่อยากจะเป็นครูใจที่มีความรู้สึกที่ดีต่อนักเรียนหวังที่จะให้สิ่งดีๆก่อนนักเรียนเนี่ยครูก็เข้าใจว่านักเรียนเนี่ยก็สนตาม ตามวัยของนักเรียนเองแต่ถ้าเราขึ้นม.ปลายไปแล้วนะเรื่องการคุยในห้องเรียนเรื่องการปฏิบัติตามเอ้ยเรื่องการที่ปฏิบัติผิดกฎระเบียบเนี่ยอย่าให้เกิดขึ้น หลายคนในห้องนี้นะก็ส่วนใหญ่แล้วน่าจะได้เข้าเรียนต่อที่นี่นะ ครูก็ มีความประทับใจพวกเรานะที่เราได้ อยู่ร่วมกันมา ด้วยกันมาสามปีใช่ไหมมิตรภาพระหว่างเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ยาวนานที่สุดและความรักที่ครูที่มีต่อศิษย์เป็นความรักที่ยาวนานที่สุด ครูก็ขอ อวยพรให้นักเรียนทุกๆคนนะ จงประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนนะได้เรียนในแผนการเรียนที่ตนเองตั้งใจไว้นะไปอยู่ม.ปลายก็ขอให้ทุกคนนะจงตั้งใจเรียนให้มากขึ้นนะให้มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นเพราะเราจะต้องโตตามวัยแล้ว และสุดท้ายแล้วก็ถ้านักเรียนจบม หก หรือว่าไปเรียนต่อที่ไหนก็ ขอให้นักเรียนนั้นได้เข้าเรียนตามที่ตัวเองตั้งใจไว้อย่าลืมที่จะสร้างความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนอย่าลืมที่จะสร้างความดีๆให้กับคนรอบข้างอยู่ม.ปลายแล้วอย่าเอาตัวรอดเพียงคนเดียว หันมองคนรอบข้างบ้าง และสุดท้ายแล้วความรักที่ครูมีต่อนักเรียนเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด เจอครูที่ไหนทักทายกราบไหว้สวัสดีเพราะครูก็ยังเป็นครูของพวกเราอยู่ ตลอดจนนักเรียนจบม หก ไปแล้วเนี่ยครูก็ยังเป็นครูของนักเรียนอยู่ ดังนั้นมีอะไรมีปัญหาอะไรไม่สบายใจมาคุยกับครูได้เพราะครูก็ถือว่าเป็นครูของนักเรียนนักเรียนก็เป็นลูกศิษย์ของครูเราจะมีความผูกพันแบบนี้ตลอดไป จนกระทั่งเราได้ ตายกันไปข้างหนึ่งอ่ะความรู้สึกดีๆมันก็ไม่ลดลงเข้าใจไหม และสุดท้ายแล้วก็ ขอให้นักเรียนทุกคนนะจงประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆคน หนึ่งสองฮึบ <laughs> อ่ะโชคดีจ้ะ
นักเรียนเตรียมตัว เริ่ม
สวัสดีค่ะอย่าลืมนะส่งงานให้ครบนะ